Aston Martin V8 Cygnet Concept เปิดตัวครั้งแรกในงาน Goodwood Festival of Speed ปี 2018 Aston Martin V8 Cygnet Concept รถยนต์รุ่นพิเศษที่สร้างขึ้นเพียงคันเดียวผ่านบริการ Q by Aston Martin Commission สำหรับลูกค้ารายหนึ่ง รถคันนี้ถูกขนานนามว่า The Ultimate City Car เนื่องจากเป็นการนำเครื่องยนต์ V8 ขนาด 4.7 ลิตร กำลัง 430 แรงม้า จากรุ่น Vantage S มาติดตั้งในตัวถังของ Cygnet ทีมวิศวกรของ Aston Martin ได้พัฒนารถคันนี้โดยเริ่มจากโครงสร้างตัวถังเหล็กของ Cygnet และติดตั้ง roll cage เพื่อเสริมความแข็งแรง มีการปรับปรุงส่วนต่างๆ เช่น ผนังกั้นห้องเครื่องยนต์ และอุโมงค์เกียร์เพื่อรองรับเครื่องยนต์ V8 ขนาด 4.7 ลิตร นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งระบบกันสะเทือนจาก Vantage รุ่นก่อนหน้า ภายนอกของรถยังคงรักษารูปลักษณ์ของ Cygnet ไว้ แต่มีการขยายซุ้มล้อด้วยวัสดุคาร์บอนคอมโพสิตเพื่อรองรับความกว้างของล้อที่เพิ่มจาก 16 นิ้วเป็น 19 นิ้ว ด้านหลังมีการติดตั้งท่อไอเสียคู่ตรงกลาง ซึ่งเป็นระบบไอเสียที่ออกแบบเฉพาะรุ่นนี้ เครื่องยนต์ V8 ขนาด 4.7 ลิตร ให้กำลัง 430 แรงม้า และแรงบิด 490 นิวตันเมตร ระบบเกียร์เป็นแบบ Sport Shift 2 7 Speed จาก V8 Vantage S ด้วยน้ำหนักรถเพียง 1,375 กิโลกรัม ทำให้ V8 Cygnet สามารถเร่งความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลาเพียง 4.2 วินาที และทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 274 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบเบรกประกอบด้วยจานเบรกขนาด 380 มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์แบบโมโนบล็อก 6 ลูกสูบที่ด้านหน้า และจานเบรกขนาด 330 มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์แบบโมโนบล็อก 4 ลูกสูบที่ด้านหลัง คาลิเปอร์ถูกทำสีเหลืองเพื่อให้ตัดกับสีตัวถัง Buckinghamshire Green ภายในห้องโดยสารมีการติดตั้ง roll cage เบาะนั่งแบบ bucket seat จาก Recaro พร้อมเข็มขัดนิรภัย 4 จุด พวงมาลัยหุ้มด้วย Alcantara ที่สามารถถอดได้ และแผงหน้าปัดคาร์บอนไฟเบอร์ที่ออกแบบมาโดยเฉพาะ นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งระบบดับเพลิงที่สอดคล้องกับมาตรฐาน FIA Aston Martin V8 Cygnet Concept เป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงความคิดสร้างสรรค์ และความสามารถทางวิศวกรรมของทีมงาน Aston Martin ในการสร้างสรรค์รถยนต์ที่ไม่เหมือนใครและน่าตื่นเต้น รับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ